นี่เดี๋ยวเอาหินปาใส่หัวเดี๋ยว
เริ่มเลย
ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยยิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกร แหนแห่ เรือขบวนต้นแถวเทิดพริ้งพายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแก้วพันลาย พายอ่อนหยับจับนางงอน นาวาแน่นเป็นขนาด ล้วนลูกสัตว์ แสนยากร เรือริ้วทิวธงซ้อน สาครลั่นพันพื้นฟอง เรือครุฑ ยุดน้ำพลิ้ว ลิ้วลอยมาพาพยอง คนพายกายพายทอง ร้องโห่เฮโห มา สรมุข มุขสีดา เทียมพิมานผ่านเมฆา มาทองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมองใจ ใจกาบแก้ว แสงแวววับจากสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้ามาแดนดิน สุพรรณหงส์ทรงคู่ห้อย งามชดช้อยลอยหลังสิง เทียมหงส์ทรงพลมิน ลินลาเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไว้ว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม หงท้ายยนเดินคู่กัน